25 ปี 14 ตุลา ประชาธิปไตยยังไม่มี นักการเมืองอัปรี เต็มเมือง 25 ปี 14 ตุลามวลประชาจมหนี้ ป่าไม้ที่เคยมีมอดมวย 25 ปี 14 ตุลา ชาวนาคงทำงานหนักกรรมกรตกงานกระอัก แอกตาย 25 ปี 14 ตุลา ปัญญาชนหลงทิศ เป็นทาสฝรั่งตายสนิท คิดไม่เป็น 25 ปี 14 ตุลา ฆาตกรเลิงร่าลอยนวล เจ้าพ่อมาเฟียก่อกวน กินเมือง 25 ปี 14 ตุลานักคิดคนกล้าตายสิ้น เพียงอยู่รอดหากิน เพื่อตน กี่เลือดกี่เนื้อยอมพี กี่ไทยทั่วมี เพื่อประชาธิปไตย กี่วันกี่เดือนเลือนไป ตอกย้ำหัวใจให้กล้าให้แกร่งทบทวน 25 ปี 14 ตุลา ชวนประชาชนลุกขึ้นสู้ ปลุกตนเพื่อกอบกู้เอกราช ประชาธิปไตยของนายทุน ขุนทหารถอยสถุน อีกรัฐสภาเนรคุณต้องกวาดล้าง นักการเมืองกาลีต้องถูกปลดบทขยี้อย่าให้กลับมามีอำนาจ รัฐมนตรีจันไลกวาดล้างให้สูญพันธุ์เลิกถอน เลิกยอมให้พวกมัน มากดหัว ปิดประเทศ วางแผนเศรษฐกิจใหม่ ไม่เดินตามก้นใครจักฉิบหาย ไม่กรู ไม่ใช้ไม่หนี ใช้ชีวิตแนบเนาธรรมชาติใช้หลักพุทธธรรมประกาศ สุขแท้ กำหนดทิศมิลุ่มหลง วนวงบ้าวัตถุชาวพุทธนั้นมั่นมุมัธยัสถ์ สมถะปฏิวัติชีวิตถือสัจธรรมแท้กล้าเปลี่ยนแปลงกล้าแก้ปวงอธรรม ไม่ใช่เป็นการเดินถอยหลัง แต่ฟังเสียงแม่แห่งธรรมชาติก่อนที่โลกาวินาศเพื่อนเอ่ย หยุดเพื่อโลกเพื่อเราเพื่อลูกหลาน อยู่สุขสำราญร่มเย็น แก้แก่นแห่งทุกลำเค็ญ โลกร้อน แบรนด์เนมทั้งหลายเลิกที บ้าจี้ขี้ตามฝรั่งบ้า ให้มันส่งสินค้ามา หลงกล อามานี่เวอร์ซาเช่ชานจูดองบวนโจเลลีวาย ฝรั่งเศสอเมริกันอิตาลีสร้างภาพแฟชั่นอัปรีค้าขาย เอเชียละตินแอฟริกา คานสี่ขาตะเกียกตะกายขาดดุลการค้าเจียนตายจมหนี้ อาวุธยุทโธปกรณ์ ทุกขั้นตอนมันสร้างภาพหวาดกลัวสงครามกราบตีนมัน ลองขอซื้ออาวุธพุทธที่แท้มันลวงหลอกทุกกองทัพนั้นกระจอกต้องซื้อกู สั่งสมอาวุธนิวเคลียร์เป็นเหี้ยหาบ้าสงครามคนทั้งโลกต้องติดตามก้นกูฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เทคโนโลยีที่เหมาะสม ประชาคมต้องตรวจสอบทุกคนต้องรู้รอบเท่าทัน เราผลิตได้เท่าไหร่ใครขาย ใครขายใครส่งออกที่ไหน ต้องเอาข้าวไปแลกมันไปกี่ตัน โรงงานอุตสาหกรรม ทำและยำต่อสิ่งแวดล้อมบังคับคนงานให้จำยอมเป็นทาสทุน หันกลับคืนสู่หมู่บ้านใช้แรงงานเท่าที่มีผ้าไหมและผ้าฝ้ายชั้นดีเราทำเอง เชื่อมั่นภูมิปัญญาส่งเสริม หมอยาไทยแต่เดิมศึกษามิใช่เป็นทาส ยอมฝรั่งบัญชาขาดดุล พืชพันธุ์เขตร้อนอุดมรู้คุณค่าชื่นชมหวนคืน ไทยต้องหยัดยืนบนตีนตน ไว้เหล้าฝรั่งมังค่าเลิกสั่งมาสร้างหนี้เหล้าป่าน้ำตาลเมาสาโทเรามี เดินดาด เลิกส่งลูกเรียนนอก ลอกแต่ขี้เปียกฝรั่งมาดูถูกภูมิปัญญาบรรพชน ส่งเสริมสินค้าไทยส่งฝิ่นกัญชาไปนอกเมื่อฝรั่งจันไลมันหลอกค้าอาวุธ ต้องเอายาแลกกับมัน เปิดกันวันนี้เสรีค้าเฮโรอีนฝิ่นกัญชาถูกกฎหมาย อีกโสเพณีอาชีพที่ดีของหญิงไทยต้องถูกส่งออกไปเลิกแมงดา ขายเซ็กและขายยาส่งเสริมบรรดาทรัพย์สินที่มี กู้ชาติกันครั้งนี้เพื่อทุกคน เจ้าพ่อมาเฟียสัปดน เหล่าทหารหารและนายพลต้องเลิกเฮีย ประชาชนทุกคนต่างร่วมผลประโยชน์ได้เป็นหุ้นส่วนประเทศไทยเท่าเทียม ปฏิวัติวิทยุทีวีเลิกขายขี้มามอมเมาเป็นทาสทุนงี่เง่าฆ่าเยาวชน ตำรวจโจรมือปืนเหี้ยมเกียมเตรียมจิตใจต้องกลับใจมิฉะนั้นต้องถูกตีนไทยประชาทัณฑ์ เลิกทีกดขี่ข่มเหงกันรู้เท่าทันทุกเกมร้ายทุกคนเกิดมาแล้วก็ตายเสมอกัน กลัวทุกข์แสวงสุขกันทั้งนั้นทุกชีวิตแบ่งปันช่วยเหลือทุกหัวใจเอื้อเฟื้อสร้างสรรค์ พุทธศาสนาปฏิรูปพลันพระสงฆ์ สันจิตทุกวันมิชาเฉย รู้โลกรู้ธรรมเที่ยงแท้ปัญหาร่วมกันช่วยแก้เผชิญหน้า กิจพระสงฆ์กิจคนไม่เหมือนกัน ทุกคนต้องหันหน้าหารือ หากคนอดพระจะมีหรืออาหาร เลิกความคิดขาดทุนกำไรทุนนิยมล้างโลกให้ฉิบหาย สร้างจิตสำนึกใหม่ ลักร่วมอยู่ในธรรมชาติสามัคคีโค่นมหาอำนาจทุนนิยม เพียงพออยู่พอกินมีทรัพย์สินแต่พอตัวมีชีวิตวัฒนธรรมไม่เมามัวกอบโกย เห็นทุกชีวิตนั้นเกิดร่วมทุกข์เกิดมาหาสุขต้องแบ่งปัน ทุกคนรู้ตนตื่นสร้างสรรค์สุขแสน มีเสื้อผ้าสวมใส่มีอาหารมีบ้านเรือน สะอาดสะดวกสบายมีการงานเลี้ยงตนมีร่างกายที่แข็งแรง ไม่มีใครฆ่าใครไม่มีใครบ้าสงครามไม่มีใครขู่คุกคามข่มเหงใคร ไม่มีใครเอาเปรียบขูดรีดไม่มีใครหน้าซีดหิวโซไม่มีใครใหญ่โต วางอำนาจ ปฏิวัติการศึกษารู้คุณค่าชีวิตตนเกิดมาเพื่อทุกคน อยู่ร่วมกัน รู้คุณค่าแห่งแรงงานร่วมประสานกายสมองโลกย่อมถึงยุคทอง แน่แท้ ไม่มีใครดูถูกใครไม่มีใครเห็นแก่ตัวไม่มีใครหลงเมามัว โลภล้างผลาญ ไม่มีใครดูถูกใครไม่มีใครเห็นแก่ตัวไม่มีใครหลงเมามัว โลภล้างผลาญ โลกคือครอบครัวเดียวกลมเกลียวบรรสานปวงชนสุขสำราญสันติธรรม ไม่มีใครเอาเปรียบขูดรีดไม่มีใครเอาเปรียบขูดรีดไม่มีใครหน้าซีดหิวโซไม่มีใครใหญ่โต วางอำนาจ ปฏิวัติการศึกษารู้คุณค่าชีวิตตนเกิดมาเพื่อทุกคน อยู่ร่วมกัน รู้คุณค่าแห่งการงานร่วมประสานกายสมองโลกย่องถึงลุกทอง แน่แท้ ไม่มีใครดูถูกใครไม่มีใครเห็นแก่ตัวไม่มีใครหลงเมามัว โลภล้างผลาญ ไม่มีใครดูถูกใครไม่มีใครเห็นแก่ตัวไม่มีใครหลงเมามัว โลภล้างผลาญ โลกคือครอบครัวเดียวกลมเกลียวรวมบรรสารปวงชนสุขสำราญสันติธรรม